เราอยากจะขอโทษพ่อตาแม่ยายยังไงลูก ฮะที่กระทำลูกสาวเขาเสียชีวิต อยากฝากถึงลูกไหม พูดได้นะ เราอยากฝากความคิดถึงลูกไหม ลูกเราใครจะเป็นคนดูแล ฮะเฉลิมชัย พูดไหม เราพูดได้นะลูก อยากฝากขอโทษพ่อตาแม่ยายไหม ความคิดหอดหาลูกบ่ ฮะเฉลิมชัย เบาได้เด้อ อยากฝากขอโทษพ่อตาแม่ยายบ่ ฮะ อยากเบาหยังบ่ เข้าไปในหันเบาบ่ได้ได้บ้าน อยากฝากขอโทษผู้ใดบ่ เงียบกริบ
ให้อภัยอยู่บ่อโหสิอยู่บ่แม่
ก็บ่นั่นล่ะค่ะ ยังคิดหยังบ่ออก อั้นไปเบิดเลยตอนนี้
สิบ่ให้อโหสิ
บ่
คนเลยเนาะพ่อหยังแม่
แม่น
เออเพิ่นบ่น่าเฮ็ดเรื่องจังซี่เนาะ อืม ตกลงนี่เพิ่นคิดว่าเพิ่นได้เสพยาอยู่บ่คนที่ ลงมือฆ่าลูกเฮาเป็นลูกเขยนะ
ก็สิเสพอยู่นั่นแหล้วค่ะ เพราะว่าเป็นแบบนั้นเนาะ
เสพอยู่ ลูกสาวเคยเว้าฟังบ่ว่า เสพ
เคยเว้าอยู่ค่ะ
เออเพิ่นเสพหลายเม็ดอยู่บ่คุณแม่
ก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะค่ะ
เออเคยเว้าฟังอยู่เนาะ
หมดโรงพักแล้วนะครับเนี่ย หมดโรงพักเลยนะ รอนำแน่
พระดันดูสุทนนะครับ เป็นสารวัตรกำนันตำบลนาทรายนะครับ ผู้ใหญ่พินวัน มอบเงินให้ศรีสตะหน่อยมอบซองนี้ให้ศรีสตะไว้พี่น้อง ธรรมดา หน่วยงานไหนเป็นคน เงินเยียวยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุลคุ
อายุน้อยอายุมาก ทุกคน ย่อมประสบเหตุ ได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือ